ธรรมเนียมนิยม เจ้าสัวเถ้าแก่ รุ่นบุกเบิกในไทยมีเมียคนจีนส่งลูกไปจีนศพฝังที่จีน บรรดา เจ้าสัว และ เถ้าแก่ รุ่นบุกเบิกในสังคมไทยมีธรรมเนียมเกี่ยวกับครอบครัวชุดหนึ่ง ที่หลายบ้านให้ความสำคัญนั้นก็คือมีภรรยาเป็นคนจีน ส่งลูกชายกลับไปเล่าเรียนที่บ้าน ส่งศพกลับไปฝังที่บ้านเกิดในเมืองจีน เหตุผลของเจ้าสัวกับธรรมเนียมเหล่านี้ 1. การมีภรรยาเป็นชาวจีนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้แบบแผนประเพณีจีน คำสอนและคติความเชื่อแบบคนจีน ภาษาจีนและอื่นๆ ยังคงส่งต่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้ เพราะการจัดการในบ้านอยู่ในมือผู้หญิงที่ชื่อว่า ภรรยา 2. การส่งลูกชายกลับไปเล่าเรียนที่บ้านเกิดในเมืองจีน ส่วนใหญ่มักส่งลูกชายคนโตซึ่งคนจีนถือว่ามีสถานะเท่าลูกคนเล็กของปู่ย่า เพื่อให้ลูกชายกลับไปแสดงความกตัญญูแทนพ่อที่มาโพ้นทะเล ให้ลูกกลับไปเข้าหลักสูตรเข้มข้นเร่งรัดทั้งภาคทฤษฎีปฏิบัติ ความเป็นคนจีนจากแหล่งกำเนิด ให้ลูกได้รู้จักคุ้นเคยและไม่ขาดจากญาติฝ่ายบิดา ให้ลูกกลับไปดูแลทรัพย์สินส่วนที่เป็นของพ่อตนเอง และอื่นๆ 3. การส่งศพกลับไปฝังที่บ้านเกิดข้อนี้ก็คงเหมือนสากลทั่วไปที่วาระสุดท้ายของชีวิตย่อมอยากอยู่กับคนในครอบครัว ใครที่จากบ้านเกิดมาก็อยากกลับไปสู่รกรากมาตุภูมิของตนเอง แล้วเจ้าสัว เถ้าแก่ตระกูลไหนในไทยที่ใช้ธรรมเนียมนิยม ก็มีตัวอย่างดังนี้ ตระกูลหวั่งหลีที่มีรากฐานจากหมู่บ้านโจยอมุ่ย อำเภอเท่งไฮ่ เมืองแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง ก็นิยมในธรรมเนียมดังกล่าวเช่นกัน ตันฉืออไฮ้วง ผู้เป็นต้นตระกูลหวั่งหลีมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อปี 2414 มีภรรยาชาวจีนอยู่แล้วที่บ้านเกิดชื่อ เล้าซกเจี่ย ส่วนภรรยาชาวไทยชื่อ หนู มีบุตรด้วยกันสี่คนคือ 1. ตันลิบบ๊วย 2. ทองอยู่ 3. ปุก 4. ตันลิบทง ลูกชายคนโตและคนเล็กของเขาเมื่ออายุได้ 9 และ 6 ขวบตามลำดับ ตันฉืออไฮ้วงก็ส่งกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของเขาที่โจยอมุ่ย ภายใต้การดูแลของภรรยาชาวจีนของเขา และกว่าจะกลับมาเมืองไทยก็ครั้งเป็นหนุ่มน้อยอายุ 15 ถึง 16 ปีแล้ว ตันลิบบ๊วยผู้นำหวั่งหลีรุ่นที่สองกลับไทยครั้งแรกเมื่ออายุ 16 ปี และครั้งที่สองเมื่ออายุ 23 ปี เพื่อรับสืบทอดกิจการในไทยแทนตันฉืออไฮ้วง ที่ต้องการเกษียณตัวเองจากธุรกิจในเมืองไทยกลับไปอยู่บ้านเกิดเป็นการถาวรเมื่อปี 2447 จนถึงแก่กรรมที่บ้านเกิด ส่วนภรรยาชาวไทย หนู เมื่อเสียชีวิตศพก็ถูกบรรจุลงเรือกลไฟไปเมืองจีน เพื่อไปฝังรวมกับตันฉืออไฮ้วงและภรรยาชาวจีน ตันลิบบ๊วยเองก็มีภรรยาชาวจีนที่บ้านเกิดชื่อ เฮงซิวงี้ มีบุตรชายด้วยกันสี่คนและมีภรรยาชาวไทยชื่อ แจ่ม เมื่อเขาเสียชีวิตศพของเขาก็ถูกนำมาฝังที่บ้านเกิดในเมืองจีนอีกเช่นกัน ส่วนบุตรชายของเขาที่เกิดจากภรรยาชาวจีน ทุกคนมีภรรยาเป็นชาวจีน โดยตันซิวเม้งบุตรคนที่สองและผู้นำหวั่งหลีรุ่นที่สามกับตันซิวติ่งบุตรชายคนที่สามของตันลิบบ๊วยและภรรยาชาวจีนที่ถูกส่งกลับมาดูแลกิจการที่เมืองไทย ก็มีภรรยาอีกหนึ่งคนเป็นชาวไทยและบุตรของพวกเขาทั้งสองก็ส่งไปเป็นให้มารดาชาวจีนที่ย้ายไปพำนักที่ฮ่องกง อบรมดูแล ตระกูลล่ำซำที่มาจากตำบลฉุงอไขวอ จังหวัดหอม้อยั้น มณฑลกวางตุ้ง อึ้งยุกหลงหรืออึ้งยุกหลง ล่ำซำ พ.ศ. 2423 ถึง 2482 บิดาเป็นชาวจีนฮากา หรือจีนแคะ มารดาเป็นชาวไทย เรียนหนังสือไทยที่โรงเรียนวัดบพิตรพิมุข และเรียนหนังสือจีนที่บ้านครูย่านสะพานหัน จนเมื่ออายุ 13 ปี บิดาให้ลาออกโรงเรียนดังกล่าวแล้วส่งกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนในบ้านเกิดของเขา กระทั่งอายุได้ 20 ปีจึงกลับมาเมืองไทยอีกครั้งเพื่อช่วยกิจการของบิดา ภรรยาคนแรกของอึ้งยุกหลงชื่อ ทองอยู่ แม้ไม่ใช่สาวจีนและชื่อฟังดูไทยยอไทย แต่ที่จริงเธอเป็นลูกจีนในเมืองไทย แถมมีดีกรีเป็นลูกสาวเจ้าสัวใหญ่ตันฉืออไฮวง ผู้เป็นต้นตระกูลหวั่งหลี ตระกูลโสภณพนิชจากหมู่บ้านซัวอาวอ ตำบลหับซัว อำเภอเตี้ยเอี้ย เมืองแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง ตั้งพียกชิง หรือ ชิน โสภณพนิช ที่แม้จะมีมารดาเป็นคนไทยแต่บิดาก็ส่งเขากลับไปเรียนหนังสือที่บ้านเกิดถึง 12 ปี โดยมีญาติข้างบิดาอบรมดูแลจนอายุ 17 ปีจึงได้กลับมาเมืองไทยและเริ่มชีวิตคนทำงาน ปี 2474 ชินกลับไปเมืองจีนอีกครั้งพร้อมกับบิดา เพื่อแต่งงานกับ ชางเลาไวอิง สตรีชาวจีนแล้วพากันกลับมาอยู่เมืองไทย ต่อมาในปี 2482 ชินแต่งงานอีกครั้งกับ บุญศรี ลูกจีนในเมืองไทย ตระกูลเตชะไพบูลย์จากตำบลซัวเล่ง อำเภอเตี้ยเอี้ย เมืองแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง แต้จูเปียงผู้นำตระกูลเดินทางมาประเทศไทยในปี 2445 เมื่อสร้างตัวประกอบธุรกิจได้ระยะหนึ่ง แต้จูเปียงก็กลับไปเยี่ยมบ้านเกิด และแต่งงานกับสาวในหมู่บ้านชื่อ โง่อายอเฮียะ ก่อนพากันกลับมาเมืองไทย เมื่อมีลูกชายคนแรกคือ แต้โง่เล้า หรือ อุเทน เตชะไพบูลย์ แต้จูเปียงส่งภรรยาและบุตรกลับไปบ้านเกิดอีกครั้ง หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติ พ่อค้าชาวจีนในไทยนิยมรับครอบครัวกลับมาอยู่ด้วย แต้จูเปียงจึงไปรับครอบครัวกลับมาอยู่เมืองไทย ซึ่งเวลานั้นอุเทนก็อายุถึง 6 ปีแล้ว ที่กล่าวไปนั้นก็แค่ตัวอย่าง ในความเป็นจริงธรรมเนียมข้างต้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เจ้าสัวหรือเถ้าแก่ แต่น่าจะเป็นที่นิยมในหมู่คนจีนโพ้นทะเลส่วนใหญ่ เพียงแต่หลายคนติดขัดเรื่องปัจจัย แต่เรื่องนี้มีทางออกเมื่อกลับไปหาสาวจีนที่บ้านเกิดแต่งไม่ได้ ก็แต่งกับลูกจีนในไทย เมื่อส่งลูกกลับไปเรียนที่บ้านเกิดไม่ได้ ก็เรียนที่โรงเรียนจีนในไทย เมื่อส่งศพกลับไปเมืองจีนไม่ได้ ก็ฝังศพในสุสานจีนที่เมืองไทย ซึ่งทดแทนและเยียวยาจิตใจคนไกลบ้านได้เหมือนกัน